โอเค สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนนท์นะครับ นะ ก็วันนี้ก็ไม่สบายนิดหน่อย <laughs> วันเกิดตัวเองด้วยนะครับ เอ่อ ผมก็มาเล่นเกม เอ่อ วันนี้มาเล่นเกม Seven Day to Die นะครับ ซึ่งผมซื้อมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสได้แคสสักทีนะฮะ โอ้ย นะ ก็หวังว่า เอ้า เดี๋ยวนะ ผมหวังว่าผมจะไปเกรียนชาวบ้านเขาเล่นไงนะ เอาที่ผายแหละ โอ้โห ดำ ดำมาเชียวไอ้ห่า เดี๋ยว อ่า อ๋อ นี่คือแบบว่าร่างกายก่อน โอเค คืออะไร อ๋อ เราไม่มีเรื่องผู้ชายผู้หญิงเหรอวะ ไม่เอาสิ มันอะไรมันก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ผมงง เฮ้ย แต่ เฮ้ย ผม ผมชอบผู้หญิงนี่หว่า เออ งั้นเอาผู้หญิงก็ได้ แต่งตัวสักแป๊บนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ อ่า ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ <laughs> โอเค ใส่ชื่อดีกว่า แน่นอนครับ เราชื่อนนนี่นะฮะ เฮ้ย เซฟไป โอเค โอเค เราจะไปเกรียนชาวบ้านเล่นกันนะ น่าจะมีเซิร์ฟไทยมึงเด้นะ นี่เน็ตก็ไม่ค่อยดีเนี่ย ปิงมันเลยเยอะนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรวะ อัลฟาสิบกว่าๆนี้มันจะ มันจะนั่นไปถึงไหนแล้ว พัฒนาไปถึงไหนแล้วนะฮะ อ๋อ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วฮะ กด เอฟ แปด ก่อนเลยกู ดูปิงก่อน เอ้ย แฟบ เอฟ พี เอช นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ โอเค ชิบหายเอ้ย โอเคครับ ยังดีที่ยังมีของเหลือไว้ให้เราเก็บนะฮะ ก็เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนเล่นหนึ่งคน ชื่อว่า เฮ้ยเชี่ย เขาเป็นนักล่าด้วยนะฮะ <laughs> อะไรวะ ชื่ออะไรวะ โอ้โห มีซาวใหม่ด้วยครับ โอ้โห สุดยอดมาก ผมว่าในศพมันต้องมีเฮียอะไรบ้าง ไม่มีเฮียอะไรเลยนะฮะ มันต้องมีดิ อืม เอาไปทำเฮียอะไรไม่รู้นะฮะ อุ้ย โอ้โห เดินเหยียบศพมีเสียง สุดยอด <laughs> ผมว่าเราต้องหาอาวุธก่อนนะฮะ มันไม่มีหาเลยฮะ โอ้ พระเจ้าช่วย การ์ดจอก็กากนะฮะ โอ้ปรับไม่สุดนี่แบบสุดยอดเลย นี่ปรับปรับกากสุดเลยภาพเนี่ย นี่เขามีของเริ่มเกมมาให้ด้วยครับ โหเสียงซาวนี่แบบ เขาสุดยอดจริงๆครับเกมนี้ หวังว่านี่คงยังไม่มืดใช่ไหมฮะ เปิดประตูโอ้โหเสียงประตูที่สุดยอดอุ้ยใครมาโดไปแล้ววะ โอ้ไปหมดแล้วฮะ ปงปงปืนปืนนี้ไม่มีเลยนะ นี่เราจะไปไหนเนี่ย โอ้โหแมปแม่งโคตรกวนตีน กูจะเห็นอะไรล่ะฮะ พระเจ้าช่วย ไปหาเพื่อนเราได้ไหมมันใช่เพื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวไปถึงแม่งฆ่ากิบ ผมไม่รู้ผมไปไหนครับท่านผู้ชม มันไม่ยอมบอกอะฮะ เสียงซาวมึงจะ advance ไปไหนวะกลัวเสียงเดินตัวเองนะตอนนี้ฮะ หินนี่ที่มันทุบได้หรือเปล่าวะ ที่แบบมาทุบทุบทุบได้ใช่ปะ ไม่รู้ครับฮะ เฮ้เราลองขึ้นทางนี้ ผมว่าผมว่าผมน่าจะขึ้นไปบนแผนที่ แทนที่อยู่ข้างล่าง โอ้สุดยอดฮะ โอ้ ตอนนี้ เหมือนจะมีคนมาสร้างรกรากอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ โดนถล่ม ผมว่าไม่น่าจะใช่สีมือ ซอมบี้ครับน่าจะเป็นสีมือคนด้วยกันเองนะฮะถ้าถล่มขนาดนี้นะ แหมน่าเสียดายจริงๆนะฮะ ตรงนี้มีอะไรฮะ เป็นกล่องเปล่าๆนะฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะฮะ เฮ้ยนี่มันไว้ทำอะไรวะ โอ้โห เอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วฮะ โอ้ น้อยโอ้ยเอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย โอ้โหกระเป๋าระเบิด เชี่ยโอ้โหเมื่อกี้ขวัญเอ้ยขวัญมาลูกเอ้ย <laughs> บอกตัวเองนะฮะ โอเคครับเราไม่ต้องทำหาแล้วมีคอนแล้วไป คือเกมนี้นี่เหี้ยนะฮะเกมเอาเอาเอา โห ทำไม เอฟ พี เอส ผมลด ท่านผู้ชมดูทางด้าน เอ่อซ้ายมือนะฮะ มันมันผ่านอะไรวะเมื่อกี้นี้ แล้วแฟบลดเลยนะฮะ อาจจะเป็น โหนี่มีคนสร้างบ้านแบบเยอะเยอะดีนะฮะ เขาสร้างจนเขาเลิกไปแล้วครับแล้วแล้วเราเพิ่งมาเล่นนะครับผม นี่เป็นอนุสรณ์สถานนะฮะ แล้วโอ้ย ทำไมซาวมึงแบบมันช่างเย้ายวนใจ ใครไปสร้างบนต้นไม้หรือว่ามัน นี่ครับมันทุบได้นะฮะใช่ปะวะ นี่มันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อ่านชื่อแป๊บ Stone Axe เอ่อ มันน่าจะเป็นไม่น่าไว้ทุบอะเอาง่ายๆไปเถอะ <laughs> มันเอาไว้ตัดไม้ไม่ใช่หรอวะ โอเคครับ รู้สึกคันนะฮะ เราต้อง อุ้ยอะไรวะ อุ้ยเราต้องเก็บไว้ครับเนี่ยเก็บไว้เลยเนี่ย เก็บไม่ได้ด้วย โอ้ยแล้วแฟบรถ ไม่ได้แล้วครับเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกให้ผมเปลี่ยนการ์ดจอได้แล้วนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดด้วยน่าจะขอพ่อแม่ได้แล้ว <laughs> เก็บเองไม่ไหวนะฮะนะมันมันแพงนะฮะผมยังไม่มีงานทำเลยนะ โอเคกลับเข้าเกมของเราต่อ แหมมันมันเอาไว้ทำอะไรวะ น่าจะแบบไอ้นั่นป่ะ คุณผู้ชมครับคือแบบขุดหินมาแล้วก็ เอามาใส่เครื่องเอเวนเนี่ย แล้วก็ให้มันกลายเป็นเหล็กอะไรอย่างงี้ป่ะเอ้ยไม่ใช่ แบบขุดเหล็กที่มันปนหินมาอะไรเงี้ย โหแล้วนี่บ้านแบบ โดน โดนโด้หมดเลยมั้งครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูสักหน่อยนะฮะ โอ้โห คือสภาพนี่ไม่ใช่บ้านแล้วฮะ สุดยอดมากครับคุณอยู่กี่วันครับเนี่ย มันน่ากลัวนะฮะ มันน่ากลัวนะฮะ เปิดดูก่อนไม่มีหาอะไรเลยฮะ โอ้โห นี่บ้านเหรอวะ ได้อ่าเมล็ดกาแฟ อ่า เสียงเหมือนใครกระซิบข้างหูด้วย ซาวนี่แบบสุดยอดไอ้เหี้ยเกมส้นตีน ซาวนี่แบบโอ้โหอะไรโอ้ย โอ้ย โอ้ยระวังครับต้องระวังครับ เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่ามันจะ มันจะพังครับ เกมนี้นี่มีแรงโน้มถ่วงอู้นั่นไง โอ้ยโอ้โหโอ้โห บอกแล้วเชียว ผมเจอหมวกเหรอ ขอบคุณครับผมเจอหมวก เดี๋ยวครับผมสามารถที่จะ ใส่ แล้วตัวละครโอ้โหสุดยอด นี่ต้องมีชุดด้วยใช่ไหมกูต้องไปหาชุดด้วยใช่ไหม ไอ้หืม น่าจับซ้ำจริงไงเนี่ยฮะ เจอนี่จัดเลยครับไม่ต้องห่วงฮะ แล้วคราฟหาเลยไม่ใช่ละ คราฟสติ๊กอ๋อมีไม้แล้วนะฮะ อ๋อนี่อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ครับเหมือนจะเป็นแบบพวกอาวุธป่ะ เออที่ตูรู้คือแบบว่าตอนนี้ อยากใส่หมวกเหลือเกินฮะ ใส่หมวกได้ไหม นี่ป่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ่า ใส่หมวก อืม โอ้ ดีมาก มันอาจจะช่วยอะไรเราได้สักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค ไปบ้านไหนกันต่อครับ นะ มาข้างๆนี่แหละฮะนะ โอเค บ้านนี้เหมือนจะดูดีสักนิดหนึ่ง หวังว่าตอนคืนจะไม่มีซอมบี้มานะฮะ ซอมบี้เดอะสตาร์มานี่ผม ผมสุดยอดเลยนะฮะ บอกเลย สุดยอดเอาไว้ก่อนครับ เก็บหาอะไรเก็บให้หมดครับ เฮ้ย ไม่เอาดิ อันนี้ไม่เอา ทิ้งไว้ฮะ มันคงช่วยหาอะไรเราไม่ได้หรอก เวลาซอมบี้มาเนี่ย เอ่อ ผมทำหาไม่รู้เก็บไปก่อนนะ เออมีทางขึ้นข้างบนด้วยครับ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูแถวนี้ก่อน <coughs> ขอดูแถวล่างๆก่อน อันนี้มัน ผมจำได้มันเป็นคราฟทำอะไรได้วะ นี่ไง มันเป็นผ้าใช่ไหม แล้วเหมือนจะเอาไปทำอะไรได้ครับ คราฟเป็นคบเพลิงหรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จริงๆ เอาเก็บไปสักสี่อัน ผมว่าเราเริ่มจะหิวน้ำแล้วนะฮะ เราน่าจะ ไปตักน้ำมาแดกได้แล้วนะฮะ อย่าให้มีซอมบี้มาเลยครับ ผมขอร้องแค่นั้นแหละ อืม เอาเก็บมาเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดอัน ไอ้บ้า โอเค เราต้องคราฟ อ่า คราฟไปนี่ก่อน สติ๊ก เอา คราฟสิพี่ อ๋อ แหม เอาสักเก้าอันก่อนครับ โอ้ แล้วมีเวลา จบ อย่างนี้จบแน่ พี่น้องเอ๋ย คงไม่เดินช้าเหมือนรัชด้วยใช่ไหม เอาไว้นี่ เราก็น่าจะคราฟอะไรได้อีก เฮ้ย อ๋อ นี่ไง คราฟเสื้อคราฟกางเกงได้แล้วครับท่านผู้ชมฮะ หวังว่าผมจะคราฟนะครับ ถ้าผมไม่คราฟเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ ไม่มีอะไรใส่นะฮะ เดี๋ยวอย่างอื่นเอาไว้ก่อนฮะ ต้องคราฟอันนี้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็เราก็เดินหาของไปรอมันคราฟเสร็จ ไม่มีอีก โอ้ยดีมาก เหี้ยอะไรวะเนี่ย เก็บไปก่อนครับ เออ มันน่าจะเอาไปใส่น้ำได้หรือเปล่าวะ เออ เดี๋ยว โอเค อาหารหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ อืม บ้านนี้น่าจะหมดแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวครับเรา โอเค ได้กางเกงนะฮะ เราต้องทำอะไรอีกวะ นี่อะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเป็นรองเท้านะครับ เกือก <laughs> ครับเกือกก่อนฮะ ไปหาผ้าม่านอีกดิ อืม ที่จริงมันต้องข้างล่างมันต้องหล่นด้วยดิวะ ทำไมข้างล่างไม่ยอมหล่นอ่ะ อืม นี่แหละ เร็วกว่าเดิมเยอะ อืม อืม เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันพังนะเว้ย เราต้องหาเหล็กก่อนนะฮะ ผมจำได้ ว่าผมไปแงะฝาบ้านทำเป็นเหล็ก เออ <laughs> คือชีวิตผมเนี่ยแบบ แงะนู่นแงะนี่ไปเรื่อยฮะ กินยังไงวะ อ๋อนี่ไง ดื่มน้ำไปแล้วครับ ดื่มน้ำแล้วมันจะได้ขวดเพิ่มใช่ไหม เออ เอาขวดไปใส่น้ำต่อครับ เป็นเรื่องที่ดีฮะ มันทำอะไรได้ครับไอเวนเนี่ยฮะ เนี่ย ผมว่าผมเอาไปทำหาอะไรก็ไม่รู้